เมื่อเจริญอาณาปานสติก็ชื่อว่าเจริญกายคะะตาสติภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจออกเมื่อพิกขุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ย่อมละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนเสียได้เพราะละความระลึกและความดำรินั้นได้จิตของเธอก็ตั้งอยู่ด้วยดีสงบระงับอยู่ด้วยดีเป็นธรรมเอกผุดมีขึ้นเป็นสมาธิอยู่ในภายในนั่นเทียว พิขุทั้งหลายแม้อย่างนี้ภิกขุนั้นก็ชื่อว่าเจริญกายะขาตาสติ